부산으로 가는 KTX 406 열차가 곧 출발합니다.
저기요. 이상한 사람이 하나 타고 있는 것 같은데.
팀장님, 여기 11호차 응급 환자 발생했습니다.
뭐야? 수야, 너 왜 꼼짝마고 차가 있어? 살려주세요.
จากภาพยนตร์ที่สร้างปรากฏการณ์คนดูทะลุ 11 ล้านคนในเกาหลี และเป็นภาพยนตร์เกาหลีที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลในเมืองไทย เกิดอะไรขึ้นหลังเหตุการณ์ใน Train to Busan ผ่านไปถึง 4 ปี ล่าสุดภาคต่อของภาพยนตร์ซอมบี้ยอดฮิต Train to Busan ปล่อยตัวอย่างแรก ชวนหนีตายไปด้วยกันใน Peninsula ซึ่งครั้งนี้เกิดในช่วงที่รัฐบาลเกาหลีนั้นล่มสลายไปแล้ว หลังจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซอมบี้จนกลายเป็นดินแดนรกร้างเต็มไปด้วยเหล่าฝูงผีดิบซอมบี้กระหายเลือด เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพังทลาย มีกฎข้อเดียวที่ใช้ต้องคือ จงรอดตาย ต้องสู้ ต้องรอด สวัสดีครับ วันนี้ Uncle Channel จะพาลงจากรถไฟสายซอมบี้ เพื่อจะพาท่านผู้ชมนั้น ไปค้นหาผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ซอมบี้บุกรถไฟจาก Train to Busan กันครับ ซึ่งก่อนจะไปค้นหาผู้รอดชีวิตจากฝูงซอมบี้กัน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Uncle Channel กันด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าคุณรักช่องนี้คุณชอบคลิปนี้เราคือเพื่อนกัน ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อ ถ้าพร้อมแล้ว เราก็วิ่งหลบฝูงซอมบี้ไปค้นหาเหล่ามนุษย์ที่ยังหลงเหลือกันอยู่เลยครับ ลุย หนึ่งในภาพยนตร์ที่คนทั่วโลกเฝ้ารอคอยมากที่สุดในปีนี้ก็คือ Peninsula หนังที่ไม่เชิงภาคต่อของหนังเกาหลีหนีซอมบี้สุดฮิตอย่าง Train to Busan แต่ทางผู้สร้างนั้นบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจักรวาลเดียวกัน แต่ก็ไม่เชิงมีเนื้อเรื่องที่เชื่อมต่อกัน และล่าสุดได้ปล่อยตัวอย่างหนังฉบับแรกออกมาให้ชาวโลกได้ยลโฉมกันไปแล้ว โดยทางผู้กำกับนั้นได้บอกว่า Peninsula เนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้น 4 ปีต่อมาจากเหตุการณ์ใน Train to Busan อยู่ในจักรวาลเดียวกันก็จริงครับ แต่เรื่องราวก็ไม่ได้ดำเนินต่อกัน โดยตัวหนังจะเล่าในมุมมองที่กว้างกว่า และทุนสร้างที่มากขึ้น โดยตัวละครนั้นจะเป็นตัวละครชุดใหม่ทั้งหมด สิ่งเดียวที่ยังเหลือ คือลักษณะเด่นของภูมิศาสตร์ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงตั้งชื่อเรื่องว่า Peninsula ซึ่งแปลว่าคาบสมุทร เพราะการดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดและตามหาผู้ที่หลงเหลืออยู่บนคาบสมุทรนั้น ถือว่าเป็นภารกิจหลักและเป็นหัวใจหลักของเนื้อเรื่องนั่นเอง โดย mood and tone ของ Peninsula ในตัวอย่างแรกที่ปล่อยออกมานั้น คุณภาพไม่ต่างจากหนังฮอลลีวูด ประกอบกับโทนเรื่องหนีตายซอมบี้ที่เข้าใจกันได้ทุก culture ทุกวัฒนธรรมทำให้ Peninsula เป็นหนังแอคชั่น thriller ฟอร์มยักษ์ที่มีโอกาสสูงในการสร้างสถิติระดับสากล ซึ่งก็ต้องบอกว่าสมราคากับทุนสร้างราวๆ 16 ล้านดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินไทยราวๆ 528 ล้านบาทกันเลยทีเดียว หรือมากกว่าทุนสร้างของภาคแรกอย่าง Train to Busan ถึง 1 เท่าตัว โดยผู้กำกับยอนซังโฮได้ให้สัมภาษณ์ว่า ความคิดที่จะสร้างโลกที่ล่มสลายหลังความหายนะ จริง ๆ มันก็ไม่ต่างจากโลกยุคโบราณหรือซากปรักหักพังของโลกสมัยใหม่ ที่มันถูกทำลายด้วยกฎของมันเอง ผมเนี่ยสนใจในประเด็นนี้มาก มันมีเรื่องราวอีกมากมายที่ผมต้องการจะเล่าผ่านโลกใบนั้น ทั้งการทำลายล้าง ความโดดเดี่ยว ความรุนแรง และความหวังในการหนีเอาตัวรอด รวมถึงหนทางที่มหาอำนาจมองมายังที่แห่งนี้ มันมีวัตถุดิบสำคัญมากมายที่จะนำมาใช้ โดยเนื้อเรื่องของ Peninsula เล่าถึงเรื่องราวของนายทหารที่ถูกส่งตัวกลับเข้าไปในดินแดนเกาหลี ผ่านทางอินชอนเพื่อไปถึงกรุงโซล เมื่อไปถึงเขากลับพบว่ามีผู้รอดชีวิตจากการติดเชื้อซอมบี้มากกว่าที่คิด และพวกเขาต้องการรอดกลับออกมาจากคาบสมุทรเกาหลีให้จงได้ โดยภาพยนตร์เรื่อง Peninsula นั้น ได้นักแสดงนำมากฝีมือประจำวงการภาพยนตร์เกาหลีอย่างดังคงวอน จากเรื่อง Romance of Their Own และ A Violence Prosecutor รับบทเป็นจองซอก นายทหารที่รอดชีวิตออกจากคาบสมุทรเกาหลี และกลับมาอีกครั้งเพื่อปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือเหล่าผู้รอดชีวิตนั่นเอง สมทบด้วยลีจองฮยอน นักแสดงสาวจากเรื่อง The Battleship Island รับบทเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิต อีเร นักแสดงเด็กที่คุ้นหน้าจากบทมินจู น้องสาวของนางเอกในซีรีส์ Memories of the Alhambra จะรับบทผู้รอดชีวิตที่รอคอยการช่วยเหลือ และพิเศษสุดโดยการกำกับของยอนซังโฮผู้กำกับหน้าเดิม เพิ่มเติมคือทีมงานภาพยนตร์ส่วนใหญ่ยังคงเป็นทีมงานชุดเดิม ที่เคยสร้าง Train to Busan จนประสบความสำเร็จ เตรียมลุ้นระทึกแล่นต่อความบ้าคลั่งของฝูงห่าซอมบี้ Peninsula ติดหนึ่งในอันดับภาพยนตร์น่าจับตาสูงสุด จากเทศกาลหนังเมืองคานส์ปี 2020 โดย Peninsula มีกำหนดฉายในช่วงฤดูร้อนของประเทศเกาหลี ขณะที่บ้านเรานั้นได้สหมงคลฟิล์ม เป็นผู้ที่ได้ถือครองลิขสิทธิ์นำหนังเข้ามาฉายนั่นเอง และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำหนังในวันนี้กับ Peninsula 2020 ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Uncle Channel ด้วยเด้อสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งๆ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ